สวัสดีครับ วันนี้อยู่กันที่พนมเปญนะฮะก็มีโปรแกรมที่จะไปโฮจิมินห์โดยรถบัสนะฮะ รถบัสระหว่างประเทศนะครับ ค่าใช้จ่ายเท่าไหร่ รายละเอียดเป็นยังไงแล้วมันจะโอเคหรือเปล่านะฮะ เดี๋ยวไปดูกัน ตอนนี้กำลังจะหารถจากโรงแรมนะครับ ไปที่ บริษัทรถบัสนะครับ ใช้ Grab ได้นะครับ เป็น Grab ตุกๆนะฮะ ราคาก็ไม่แพงด้วยนะครับ ที่สำคัญนี่คือตรงนี้เลย ตัดบัตรเมืองไทยก็ได้ ราคาไม่แพงนะฮะ โอเค ขอตัวเรียกรถก่อนนะฮะ ตอนนี้ก็รออยู่นะครับ ครับผมตอนนี้ก็ขึ้นมาบนรถตุกๆแล้วนะครับ ก็ กำลังเดินทางไปที่ คุมโฮซามโคนะครับ เป็นบริษัท รถบัสนะครับ รถทัวร์ไปโฮจิมินห์ทั้งนั้นครับ ย่านนี้มีหลายบริษัท ครับก็ตอนนี้อยู่ที่หน้าบริษัทแล้วนะครับเนี่ยรถคันที่เราจะไปก็คันนี้เลยนะครับ จริงๆตอนเช้าเนี่ยฮะมันมีสองเที่ยวนะ มีรอบเจ็ดโมงครึ่ง กับเก้าโมงครึ่งนะฮะซึ่งรอบเจ็ดโมงครึ่งนี่จะเป็นแบบ แบบแบบนอนนะฮะแบบเป็นเป็นเป็นเตียงสามแถวอะไรเงี้ย ก็ราคาก็อยู่ที่สามสิบห้า ยู เอส ดอลลาร์นะครับผม อ่าแต่รอบนี้มันเป็นเหมือนรถบัสนั่งนะครับ เป็นที่นั่ง ลักษณะที่นั่งคู่หนึ่งแถว แล้วก็เป็นที่นั่งเดี่ยวอีกหนึ่งแถวนะฮะก็ราคาอยู่ที่สามสิบ ยู เอส ดอลลาร์นะครับซึ่งก่อนโควิดเนี่ยมันแค่สิบเหรียญกับสิบเอ็ดเหรียญเองนะฮะ แต่พอหลังโควิดมาเนี่ยโดยหลายอย่างเขาอาจจะขึ้นราคานะครับแล้วก็ขึ้นมาแบบ จากสิบเหรียญสิบเอ็ดเหรียญเนี่ยเป็นเป็นสามสิบเหรียญเลย ก็มีสองราคานะฮะก็น่าจะมี night bus ด้วยนะฮะแต่ผมไม่แน่ใจว่าราคาเดียวกันแล้วก็รถประเภทเดียวกันหรือเปล่าแต่ Morning Bus ที่ผมกำลังจะไปเนี่ยราคานี้เลยใช้เวลาเห็นว่าถึงประมาณสี่โมงเย็นนะฮะถึงที่ โฮจิมินห์ประมาณสี่โมงเย็น อ่าและนี่ก็เป็น ตั๋วนะฮะ ก็ได้มาเรียบร้อยจองแบบนั่งคนเดียวนะครับแบบเก้าอี้เดี่ยวเป็น แถวหน้าสุดด้วยอ่าก็ได้ดูวิวดูอะไรหน่อยนะครับ เท่าที่ผมเดินดูเดินเช็คมานะครับหลายๆที่นี่มีมีราคาถูกสุดที่เห็นนะยี่สิบห้าเหรียญ อ่าแต่มันเป็นเก้าอี้คู่ไงก็อยากนั่งสบายๆ อ่าแล้วก็มี สี่สิบห้าเหรียญอะไรอย่างงี้ก็มีแล้วก็มีแบบเจ็ดสิบกว่าเหรียญนะเป็นแบบรถตู้อ่ะแบบ ไม่ใช่บัสอ่ะเป็นตู้ตู้แวนอ่ะนะ โอเคเดี๋ยวเรา ใกล้จะได้เดินทางแล้วครับโฮจิมินห์เจอกันนะเย็นนี้ โอเคนะเดี๋ยวไปดูบรรยากาศบนรถกันขอบคุณครับ รถวันนี้นะครับ ก็จะเป็นแบบนี้
Ông nội kia ông cứ
Sao ba sao
hả? Tướng hả? Ông đè người ta lại ông không chịu chạy.
ครับตอนนี้ก็จอดพักนะครับเข้าห้องน้ำห้องท่ากัน หลังจากออกกันมาประมาณสองชั่วโมงนะฮะ ก็ ขับดีนะขับดีนิ่มดีนั่งสบายนะครับ อ่ะตอนนี้มาพักจุดที่สองนะฮะซึ่งอีกประมาณห้านาทีก็จะถึง ชายแดนอ่ากัมพูชาเวียดนามแล้วนะฮะ เดี๋ยวก็ ถึงชายแดนเนี่ยทางเจ้าหน้าที่รถ บัสเขาจะจัดการเรื่องเอกสารให้นะเดี๋ยวเราจะต้อง ข้ามไปรอเรียกชื่ออย่างเดียวนะครับเดี๋ยว รอดูนะครับว่าจะผ่านไปได้ด้วยดีหรือเปล่าครับโอ้ย
Thì đem về mình kiểm tra khai báo kỹ thuật nó làm thôi. Giờ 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 giờ
Tại vì núi mình thấy núi như vậy mình
giờ
lú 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 chứ.
Mày nói anh cái bố.
Tại nè tới đây em chết làm phóng số vàng ra rồi thuê hỏi bách lo rồi. Hai thằng không nào mở được khai chứ.
Em nghe anh. Nói đi, anh nói đi đâu có gì đâu. Dạ.
ถึงจนได้ครับโฮจิมินห์ แล้วก็ตอนนี้เนี่ยมาจอดที่ย่านฟาร์มงูเหล่านะครับเดี๋ยวกำลังจะเดินไปที่โรงแรมนะครับแต่ตอนนี้เหมือนฝนจะเริ่มโปรยลงมานะฮะยังไงเดี๋ยวไว้เจอกัน อี พี หน้าแล้วกันนะฮะเดี๋ยว ดูว่าโฮจิมินห์มีอะไรน่าเที่ยวมั่งนะครับ สำหรับวันนี้ก็เป็นแค่รายละเอียดการ เดินทางนะฮะจากพนมเปญมาที่โฮจิมินห์ครับผม บายครับ